สำหรับคลิปนี้สิมาเบิ่งความเคลื่อนไหวของกลุ่มปิดสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ไลฟ์สดผ่านกลุ่มปิด
ที่มีหมอลำเสียงวิหค นกพงศกร และยูกิ เพ็ญผกา มาเป็นแขกรับเชิญในค่ำคืนนี้
มาเบิ่งความเคลื่อนไหวของการไลฟ์สดตอนนี้มีคนเข้ามาเบิ่งเท่าใด ตอนนี้เวลาประมาณ 3 ทุ่มนะครับ คนเข้ามาเบิ่งอยู่ที่ 3,700 คน แต่คนเข้ามาในกลุ่มปิดอยู่ที่ 7,000 กว่าๆ เป็นการไลฟ์สดครั้งแรกที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงกลับจากออนทัวร์ทางทั่วภาคอีสานไปทางยโสธร ทางจังหวัดศรีสะเกษ ช่วงนี้ก็มีคน ช่วงไปออนทัวร์ก็มีคนเข้ามาเบิ่งอย่างล้นหลาม ไปวิกใดก็แตกวิกนั่น ไลฟ์สดเทื่อนี้ก็ก่อนสิไปออกออนทัวร์ทางกรุงเทพฯและปริมณฑลตามโปรแกรมที่ทางบอสโจวางไว้ ก็ประมาณไปปลายเดือน ทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็สิไปแสดงทางกรุงเทพฯและปริมณฑล ก็สิถ่ายบรรยากาศของการไลฟ์สดผ่านกลุ่มปิดมื้อนี้ ที่แขกรับเชิญมื้อนี้คือนกพงศกร ยูกิ เพ็ญผกา มาเบิ่งว่าคนเข้าไปในกลุ่มปิดสุดท้ายแล้วสิอยู่เท่าใด ราคาตั๋วเข้าไปชมในกลุ่มปิดก็อยู่ที่ 129 บาท ถ้าไผอยากเข้าไปชมในกลุ่มปิดของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ซื้อตั๋วซื้อบัตรที่เพจของสาวน้อยเพชรบ้านแพงโดยตรง ช่วงนี้ยังเป็นช่วงที่ยังเปิดการแสดง เริ่มเปิดการแสดงอยู่ในช่วงโชว์วงและโชว์สารคามมาออกมาก่อนอื่นๆ ส่วนบรรยากาศของการแสดงของค่ำคืนนี้สิเป็นจั่งใด หลังจากไลฟ์สดจบแล้วสิเอาบรรยากาศของการแสดงของค่ำคืนนี้มาให้ได้รับชมรับฟังกันต่อไป ไผมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป คลิปหน้ามาพบกันใหม่ สวัสดีครับ